เบื่อไหมครับกับการที่หมุนพวงมาลัยแล้วมันติดขัดตลอดเวลารวมถึงเกียร์เดินหน้าถอยหลังของรถอิเซกินะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่น สี่สิบสอง แรงม้า สี่สิบ แรงม้า หรือ ห้าสิบสี่ แรงม้า วันนี้นะครับช่องอิเซกิ แมสซี่ เจพีที แทรกเตอร์ นะครับมีคำตอบให้คุณนะครับพร้อมกันหรือยังไปชมกันเลยไป แต่ก่อนอื่นนะครับเราเคยได้ทำคลิปนะครับการเปลี่ยนถอดซีลเพลาตั้งรวมถึงซีล พี ดี โอ นะครับเพลาปั่นของรถอิเซกิตระกูล เอ็น ที ไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่รับชมก็สามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยนะครับมุมนี้เลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรานะครับก็กดให้เลยนะครับเพราะเราเพราะช่องเราไม่ได้มีแต่เรื่องรถไถนะครับไปชมกันเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับผมช่างเลียมนะครับวันนี้จะมาสาธิตตัว เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับว่าพวงมาลัยหนัก เกิดจากอะไรครับ เวลาลูกค้าถามนะครับ แรกเรา มันจะมี กากบาทนะครับ กากบาททั้งหมดสามตัวนะครับกากบาทตัวนี้แล้วก็กากบาทตัวด้านใน นะครับตัวด้านในตัวนี้นะครับกากบาทตัวด้านในตัวนี้นะครับ
โอเค
แล้วก็จะมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับแล้วจะมีตรงกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ ฝั่งละสองตัวนะครับ
ดูรถเบอร์สิบหน่อย
นี่นะครับ ถอดออกตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ พวงมาลัย นะครับ เวลาไถไร่มันจะมีฝุ่น ลงน้ำล้างรถ มันก็จะเป็นสนิมเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ
วิธีแก้ไข
วิธีแก้ไขเราก็จะใช้โซเน็ก นะครับโซเน็ก ฉีดพวกกากบาทอย่างนี้นะครับฉีดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทุกจุดนะครับ แล้วเราก็ หมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัยเล่นซ้ายขวานะครับ เราก็นั่งหมุนพวงมาลัยนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็หายครับอันนี้คือวิธี แก้ไขพวงมาลัย หนักนะครับของ เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เบื้องต้นแบบแก้สถานการณ์เวลาพวงมาลัยหนัก คร่าวๆนะครับเพราะว่า มันจะไม่เสียง่ายๆนะครับพวงมาลัยส่วนหลักลูกค้าเขาจะถามว่าเวลารถเลี้ยวแล้วค้างจะเกิดจากพวกกากบาทหลักๆนะครับ อันนี้ก็จะมาบอกวิธีแก้ไขนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมช่างเลี้ยมนะครับ วันนี้เราจะมา บอกวิธีแก้ปัญหาเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับว่าเวลาลูกค้าชอบบ่นว่ามันฝืดมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวทีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ซอเน็กหนึ่งกระป๋อง เราจะไขน็อตออกก่อนนะครับ น็อตจะมีห้าตัวนะครับ ตรงกลางหนึ่งข้างอย่างละสองนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะมีเป็นกากบาท เป็นกากบาทนะครับ เวลาเราทำงานไปตัวนี้จะมีฝุ่นเกาะ เวลาน้ำโดนน้ำจะเป็นสนิมนะครับจะเป็นสนิมเกิดจากตัวนี้นะครับเวลาเดินหน้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังมันจะฝืดนะครับเราก็ใช้สแน็ค ฉีดนะครับการแก้ปัญหาฉีดเสร็จแล้วก็นั่งโยกเล่นนะครับโยกโยกเดี๋ยวสนิมมัน กัดสนิมออกมาเดี๋ยวมันก็จะหายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์หน่อยสนิมหายยังไง
มันจะไหลเป็นน้ำออกมาแบบเวลาเราฉีดนะครับเฮียเวลาเราฉีด
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ไหนยังไงนะ
เวลาฉีดโซเนกเข้าไปเวลาเราโยกเล่นนะครับมันจะไปกัดสนิมแล้วก็จะไหลออกมาตาม เนี่ยครับ
เราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็โยกใช้ประมาณเวลาไม่ถึงห้าทีก็น่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าปัญหาหลักๆก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับถ้าเกียร์หน้าถอยหลังฝืดนะครับ บางคนไม่ไม่รู้ว่า ต้องแก้ปัญหายังไงอันนี้เราก็มา บอกวิธีแก้ปัญหาให้นะครับว่าเออมันฝืดจากตรงนี้นะครับบางคนที่ไม่รู้นะครับเพราะลูกค้าถามบ่อยครับ ก็ลองเข้าไปติดตามชมดูนะครับในช่อง YouTube เจ พี ที ไทยปากช่องนะครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรานะครับก็กดให้เลยนะครับเพราะเพราะช่องเราไม่ได้มีแต่เรื่องรถไถนะครับ